มาทำได้ไม่ต้องถ่ายวิดีโอมาทำเลย นี่อันนี้เนี่ย เสียบปลั๊กเข้าไป เมล็ดกาแฟเราเทแล้วพ่อเห็นไหมนี่ในนี้นี่เราเทเข้าไปแล้ว นี่เราเทวันนี้จะเอาเอธิโอเปียนี่ลงไปแล้วก็เปิดตรงนี้ เปิด แล้วก็เทลงไปในปริมาณที่เหมาะสม พอเทลงไปปุ๊บ เสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กปุ๊บ แล้วค่อยมากดเปิดตรงนี้แต่ก่อนกดเปิดต้องเช็คว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้ามันศูนย์มันจะไม่ลงแต่ถ้าเราบิดไปสามไปอะไรเนี่ยต้องเอาอันนี้ไปลอง บิดแบบนี้ นี่ตรงนี้อยู่ฝั่งตรงนี้ เสียบเข้าไปปุ๊บ เปิดก่อนนะ หมายเลขสามบุดบิดไปหมายเลขสาม นี่ นี่มันจะบดลงมาตรงนี้ ต้องปิดฝาด้วยถ้าไม่ปิดฝามันจะกระเด็นขึ้น เนี่ยเลยเนี่ยเนี่ยมันจะกระเด็นออกมา เขย่าเขย่านิดนึงให้มันลงแล้วก็กดปิด นี่กดปิด เขย่านิดนึง ปึ๊บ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  ปึ๊บ
อันนี้ทำให้แม่เหรอ
แล้วก็ออกมา
อันนี้อะไรนี่
เมล็ดกาแฟเอามาบดไง อ่ะ
อะไรนะปัตตาลิก้า
อันนี้เอธิโอเปีย
อ๋อ
เนี่ยมันจะมาเป็นอย่างนี้ที่เขาบดใส่ซองเนี่ย อืม
ได้กี่แก้วอ่ะ
เยอะอยู่เนี่ย ประมาณสามสี่แก้วเลย
โอ้
อืมนี่มันจะหอม
กำไรกำไร กำไรล้วน
นี่นี่นี่เต็มเลยนี่นี่บดเนี่ยจะบดของอะไรก็เนี่ยแม่จันใต้เอธิโอเปียฮอนดูรัส อันนี้ของเทพเสด็จ อันนี้ของบราซิล อันนี้ของคอสตาริกานี่ที่ทำให้กินตอนนี้นี่ รสชาติมันจะออกมีความกุหลาบเมลอนลูกเกดความน้ำตาลแดงและความหวาน ที่พ่อกำลังกินเคนยาก็มีโคลอมเบียก็มีกัวเตมาลาก็มี ส่วนฮอนดูรัสนะหมดแล้วฮอนดูรัสจะรสชาติคล้ายๆของคอสตาริกา คล้ายๆอันนี้ใช่มันจะมีความหวานๆเหมือนกันแต่อันนี้จะติดวานิลากับครีมมี่กว่า
ๆเอ๊ะ ใส่น้ำยังไงคะเนี่ย
ฮะ
ใส่น้
ก็มาทำกับเครื่องนี้ไงพ่อที่ตั้งพาพ่อทำอ่ะ คือรอบที่แล้วตั้งไม่ได้บดให้ดูแต่รอบนี้ตั้งบดให้ดู
ำบดบดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำไง
อ่ะ
ไหนลองใส่น้ำดิ
วิธีที่คือน้ำอ่ะ เราเราเอาใส่ตรงนี้ไง นี่ไงต้องใส่ให้มันเต็มอ่ะถ้าใส่อีกก็จะใส่ให้ดู ให้มันถึงขีดแม็กของมัน นี่นี่ ใส่น้ำไปปุ๊บ มาดูนี่ เสียบปลั๊ก แล้วกดเปิด กดเปิดปุ๊บ อันนี้จะเป็น วิกาแฟจะมีตวงสองอย่างถ้าแม่กินอาจจะใช้ถ้วยนี้เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างเพราะมันจะตื้นกว่าอันนี้มันจะลึกแต่ปกติต้องใช้ใช้ลึกทำวิธีแกะมันก็ต้องล้างนี่แหละเวเวลาใส่เวลาถอดนี่ เวลาใส่ใส่ให้มันตรงรูแล้วก็บิดมามันจะได้ไม่หล่น อืม วิธีก็คือ เราจะใช้ ช้อนอันนี้ตักกาแฟขึ้นมา อันนี้ทำให้แม่หมีนะ นี่ เราก็ตักมาใส่ในนี้ แล้วต้องกด นี่จะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ตรงกด ต้องกดให้แน่น เรากดแน่นได้เพราะว่าเราทำเป็นแบบบดหยาบบดหยาบคือหมายเลขสามไม่ได้ละเอียดไม่ได้หยาบมาก เวลาน้ำไหลออกมันจะยังไหลออกได้ ถ้าเราบดละเอียดเกินไป ก็ไม่ไม่ก็ไม่ต้องกดแน่น แต่เนี้ยกดแน่นได้ นี่จะเติมเต็มเลยก็ได้ หรือจะเติมให้เหลือนิดนึงก็ได้ แต่นี้ทำให้แม่ก็เลยไม่ได้ใส่เต็มมาก อ่ะพ่อมาดูนี่ อ่ะลองเอาไปใส่ดูดิ ลองใส่เองดูสิ หมุนจากตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่ มันจะต้องใช้เทคอ่ะ อ่ะหาช่องถูกไหม หาทำไม่ได้อีก ให้มันเข้าร่องปุ๊บ แล้วก็หมุน ระวังระวัง มันต้องอาศัยความเคยชินอยู่ มันหมุนยากอยู่ ไม่เข้านะน่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาดูว่ามันจะหมุนยังไง ถือไว้ อ่ะ จับไว้ พ่อนี่มาจับไว้ จับไว้ จับไว้ พ่อถนัด เอามือซ้ายดีกว่า เอามือซ้าย เวลาใส่มือซ้าย แล้วเวลาจับจับมือขวา นี่ แล้วก็จับ จับไว้อย่างนี้ แล้วก็หมุนมา
โอ้
ได้ยัง
หมุนมาทางนี้มันไม่ใช่หมุนไปทางนั้นก็ทำไมไม่บอกพ่อล่ะ
ใช่ เอา
เสร็จละ
ตั้งบอกพ่อแล้วว่าหมุนมาทางนี้
เสร็จละกล้อง
นี่ อ่ะ ทำไปหรือยัง อ่ะ ทีนี้ก็แก้วมาลอง แก้วจะใหญ่มากไม่ได้ มันจะแก้วประมาณนี้มันจะเอาเข้าได้ ถ้าแก้วใหญ่วิธีแก้คือ เอานี้ออก หมุนมาด้านซ้าย แล้วมันก็จะลงมา นี่ นี่คือกาแฟสด เอสเปรสโซ่คือการอัดกาแฟเข้ากับอันนี้ แล้วแรงดันน้ำก็อัดผ่านอันนี้อีก มันจะได้กาแฟที่เข้มข้น ถ้าได้แบบนี้ก็จะนับเป็นช็อต ช็อต สองช็อตก็ว่าไป บางคนเขาก็จับเวลา แต่เครื่องนี้ไม่มีเวลาไม่มีช็อต เราต้องกะให้มันเต็มแก้ว เนี่ย ประมาณนี้จะอร่อย เราทำไม่เข้มมากแล้วก็อาจจะหยุดเร็วนิดนึง เดี๋ยวน้ำมันจะล้น นี่ เสร็จแล้ว ก็ปิดอย่างนี้ ถ้าอยากให้มันเป็นอเมริกาโน่จริงๆต้องเติมน้ำร้อนเข้าไป แต่เราขี้เกียจทำน้ำร้อนเราก็เติมน้ำปกติเข้าไปก็ได้ มันจะได้ลดความเข้มข้นแล้วจะได้กลายเป็นอเมริกาโน่ ถ้าไม่ใส่มันจะเรียกว่าเอสเปรสโซ่ นี่แบบนี้ก็ให้แม่กินได้แล้ว วิธีถอดออก ลองถอดออกดูดิ
เอาถอดเลยที
ถอดออกปุ๊บ
อืม
มาเดินมานี่ แล้วเราก็จะใช้ช้อน เอาเอนี่ออก กากกาแฟสามารถเอาไปตากแดดมาขัดผิวได้ที่เขา ขายกันแพงๆรับซื้อรับขายอะไรกัน แย่สุดคือเอาไปปลูกต้นไม้ถ้ามันขึ้นรา อันนี้เราอาจจะใช้ทิชชู่เช็ดเอา เพื่อ การกินรอบใหม่เราก็ใช้ทิชชู่เช็ด ทิชชู่นี้ไม่ค่อยดีหรอกแต่มันถูก อ่ะ เช็ดแบบนี้ เราก็ตั้งไว้หรือจะเอาไปล้างน้ำ ล้างน้ำ แนะนำให้ล้างทุกวันนี่เราก็ตั้งไว้ปุ๊บเสร็จ แค่นี้แหละ เวลาจะล้างเราก็แกะออกมาล้างได้ ให้มันตรงล็อกเหมือนเดิม นี่ตรงนี้ตรงล็อกแล้วก็หยิบออกมา เพื่อเอาไปล้างก็ได้ เรียบร้อย นี่คือการชงกาแฟสดเริ่มตั้งแต่การ บดเมล็ดเมล็ดมันจะเป็นแบบนี้ เป็นเมล็ดกาแฟอย่างนี้เลย นี่ เวลาให้ร้านเขาบดให้เขาก็จะบดให้ แล้วก็เอาใส่ซองนี้บดจะบด